สวัสดีค่ะ วันนี้ Chi Channel นะคะ จะมาสรุปม้วนเดียวจบข้อควรรู้ก่อนลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส สอง เพื่อรับเงิน สามพันห้าร้อย บาท ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง การลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส สอง เพื่อรับเงิน สามพันห้าร้อย บาท จะเริ่มในวันพรุ่งนี้คือวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนผู้รับสิทธิ์เฟส หนึ่ง กดยืนยันสิทธิ์รับเงินเพิ่ม ห้าร้อย บาท เริ่มในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันค่ะ ความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งระยะที่สอง หรือโครงการคนละครึ่งเฟส สอง นั้น ที่จะเริ่มเปิดให้ประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการเพิ่มเติมอีก ห้า ล้านสิทธิ์ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น จะเริ่มตั้งแต่เวลา หก นาฬิกาถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา หรือจนกว่าจะครบ ห้า ล้านสิทธิ์ เท่ากับว่าในวันพรุ่งนี้จะเริ่มตั้งแต่ หก โมงเช้าเลยนะคะ เพื่อที่จะรับเงิน สามพันห้าร้อย บาท สำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในเฟสหนึ่ง เพื่อใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง สูงสุดไม่เกินวันละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยรัฐบาลจะช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกว่าคนละครึ่งนั่นเอง ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส สอง เรียบร้อยแล้ว จะได้รับเงิน สามพันห้าร้อย บาทผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ยกเว้นสลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ และบริการ สำหรับเงื่อนไขการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส สอง มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย สอง มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สาม มีบัตรประจำตัวประชาชน สี่ ไม่ใช่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อให้ได้รับสิทธิ์มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม สอง กรอกข้อมูล ชื่อสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด และเบอร์โทรศัพท์ ที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง เพื่อรอรับรหัส โอ ที พี ค่ะ สาม กรอกรหัส โอ ที พี เพื่อยืนยันการลงทะเบียน สี่ หลังจากที่ลงทะเบียนสำเร็จ ก็ให้รอรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียน ห้า หลังได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้ว ก็ให้ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังและยืนยันตัวตน หก เมื่อดำเนินการครบแล้ว ก็สามารถใช้จ่ายกับร้านค้าที่ติดตั้งแอปพลิเคชันถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการ ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างเวลา หก นาฬิกาถึง ยี่สิบสาม นาฬิกาค่ะ อย่างไรก็ตามผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องเริ่มใช้จ่ายภายใน สิบสี่ วัน นับตั้งแต่วันถัดจากวันที่ตนได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งรับสิทธิ์ หรือวันที่เปิดให้เริ่มใช้จ่ายตามโครงการ ไม่เช่นนั้นจะถูกตัดสิทธิ์นะคะ และไม่สามารถมาลงทะเบียนได้อีก เหมือนกับการลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งระยะแรก เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ ก็ให้เริ่มใช้จ่ายครั้งแรกทันทีเลย แต่ก็ไม่ควรเกิน สิบสี่ วันนะคะ การรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่ง ให้กดยืนยันสิทธิ์ยังไงเอ่ยสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่ง และได้รับเงิน สามพัน บาทไปแล้วอ่ะ สามารถที่จะกดปุ่มยืนยันเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสอง ในแอปพลิเคชันเป๋าตัง เพื่อรับเงินเพิ่มอีก ห้าร้อย บาท ที่สำคัญคือไม่ต้องรีบใช้จ่ายวงเงิน สามพัน เดิมแล้วนะคะ เนื่องจากว่ารัฐบาลขยายระยะเวลาในการใช้จ่ายไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือปีหน้าเลยค่ะส่วนเงินเพิ่มเติม ห้าร้อย บาทนั้น จะเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันที่ หนึ่ง มกราคม ดังนั้นจึงจะสามารถใช้จ่ายวงเงินเพิ่มอีก ห้าร้อย บาท ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสอง กับผู้ประกอบการร้านค้าจะต้องทำอย่างไรสำหรับผู้ประกอบการร้านค้ายังคงสมัครเข้าร่วมโครงการได้อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาเช่นเดิม ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง เงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการสำหรับร้านค้า หนึ่ง เป็นกิจการประเภท ร้านอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป ซึ่งเป็นผู้ประกอบการรายย่อย สอง ต้องไม่ได้จดทะเบียนในรูปแบบนิติบุคคลสาม จะต้องไม่เป็นร้านสะดวกซื้อที่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ สี่ ร้านค้าสามารถรับเงินจากสิทธิ์คนละครึ่งผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน หลังจากผ่านการตรวจสอบกิจการและยอมรับเงื่อนไขโครงการ อย่างไรก็ตามขอย้ำว่าผู้ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะแรกและระยะที่สอง จะไม่สามารถใช้สิทธิ์มาตรการช็อปดีมีคืนได้ซึ่งเป็นไปตามหลักการที่จำแนกกลุ่มเป้าหมายของโครงการและมาตรการต่างๆเอาไว้อย่างชัดเจน เพื่อไม่ให้เกิดการซ้ำซ้อนกันนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทสรุปม้วนเดียวจบที่ Chi Channel นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ก็ขอให้ในวันพรุ่งนี้ คุณผู้ชมทุกคนลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส สอง ได้อย่างสะดวกแล้วก็ได้รับสิทธิ์กันทุกๆคนเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ คราวหน้า Chi Channel จะมีอะไรดีๆมาฝาก ฝากติดตามชมกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ